เอาตรงนี้เราเราเพิ่งมาปลูกตรงนี้เรามาปรับพื้นที่หนึ่งปีเนาะ
ครับ
ที่เรามาอยู่ตรงนี้เลยที่เรามาเช่าที่แปลงนี้นะคะเราปรับพื้นที่หนึ่งปีแล้วเราก็มาปรับปลูก
อืม ครับ
ปลูกนี่เราปลูกได้เจ็ดเดือนจริงๆนะคะแล้วเราก็ตัดแต่งกิ่งเนาะคนอาจจะฟังไม่เข้าใจนะคะตอนนี้จะได้ขวบหนึ่งแล้วจะได้ปีหนึ่งแล้วนะคะ
อืม ครับสวัสดีครับอยู่กับผมบ่าวพงเพื่อนเกษตรครับวันนี้ผมพาทุกท่านนะครับ มาอยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวนะครับ อยู่ที่ไร่องุ่นเจริญทรัพย์วังน้ำเขียวนะครับนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการปลูกแล้วก็หลาย ๆ คนบอกว่าปลูกเจ็ดเดือนนะปลูกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปไขข้อข้องใจกับพี่ปุ้ยนะครับเจ้าของสวนไร่องุ่นเจริญทรัพย์วังน้ำเขียวสวัสดีครับพี่ปุ้ยครับ
สวัสดีค่ะปุ้ยนะจ๊ะไร่องุ่นเจริญทรัพย์วังน้ำเขียวค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
พิกัดอ๋อพิกัดจริง ๆ เลยถ้าใครจะมา
กด จี พี เอส มาเลยค่ะไร่องุ่นเจริญทรัพย์สองนะคะอยู่ที่วังน้ำเขียวค่ะ
ครับ อ่าตรงนี้พี่ปลูกองุ่นมา
ตรงนี้เนาะ
ครับเอาตรงนี้เลย
เอาตรงนี้เราเราเพิ่งมาปลูกตรงนี้เรามาปรับพื้นที่หนึ่งปีเนาะ
ครับ
ที่เรามาอยู่ตรงนี้เลยที่เรามาเช่าที่แปลงนี้นะคะเราปรับพื้นที่หนึ่งปีแล้วเราก็มาปรับปลูก
อืม ครับ
ปลูกนี่เราปลูกได้เจ็ดเดือนจริงๆนะคะแล้วเราก็ตัดแต่งกิ่งเนาะคนอาจจะฟังไม่เข้าใจนะคะตอนนี้จะได้ขวบหนึ่งแล้วจะได้ปีหนึ่งแล้วนะคะ
อืม
นี่คือรอความหวานแค่นั้นเอง
ก็คือเราปลูกเอ่อตั้งแต่วันเดือนไหนพี่
เดือนพฤษภาค่ะ
พฤษภาก็พฤษภาก็คือ
ปลูกเสร็จเดือนพฤษภาตรงนี้นะคะล็อกตรงนี้เลยนะคะที่ปลูกอยู่นี่มีหกแพรค่ะ
เอ่อ อืม ครับผม อืม ก็คือปลูกเจ็ดเดือนแล้วก็ทำการตัดแต่งกิ่ง
ตัดแต่งกิ่งตอนนี้เกือบอ่าสามเดือนกว่าเกือบสี่เดือนแล้ว
ครับ ครับผม
สี่เดือนแล้วเออ
ก็คือหนึ่งปีจะออกมาในลักษณะแบบนี้เลย
แบบนี้เลย
อืม
ทำได้จริงค่ะ
แล้วบางคนเขาบอกว่าพี่ปลูก
อืม
เอ่อบางคนก็ปลูกสามปีสี่ปีเนี่ย ไม่มีผลไม่มีลูกให้กินเกิดจากอะไรพี่
ไปไปศึกษาใหม่เลยเนาะสี่ปีเขาต้องรวยแล้วคืนทุนหมดแล้วเนาะจ้ะ
อืม สี่ปีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะต้องรวยและคืนทุนได้หมดแล้วนะคะทั้งหลงทั้งหลังคาโรงเรือนและแป๊บเนี่ยเราต้องคืนทุนได้ทุนแล้ว
อืม ครับผม
สี่ปีจ้ะ
อืม เอ้า วิธีการปลูกของพี่ก็คือปลูกผสมผสานกันเลยใช่ไหมอยู่ในนี้
อ่าร่องนี้เราจะทำแบบ two-tone นะคะเราจะมีสองสายพันธุ์นะคะ
อืม
double black นะคะ double black
ครับ
คือการผสมเสร็จแล้วนี่เริ่มหวานแล้วนะจ๊ะ double black แล้วก็มี
อืม
white มะละกานะคะ white มะละกาเราทำแบบ two-tone ค่ะ
อืมก็คือให้เขามีคละสีกันไปใช่ไหมพี่
ใช่แล้วเวลาเราถ่ายรูปมันจะได้ดูสวยแล้วก็ดูแปลกตาเนาะจ้ะ
อืม ครับผม แล้วแล้วเอ่อระยะการปลูกเนี่ยสำคัญไหมพี่
ระยะการปลูกสำคัญไหมนะคะแล้วแต่พื้นที่ของตัวเองเลยนะคะสมมุติว่าในพื้นที่ของไร่เราเอง
อืม ครับ
อ่าเราต้องการให้องุ่นเนี่ยแบบอยู่ได้นานๆเลยเนาะเพราะว่าเราเราหลังคาเนี่ยเราเปลี่ยนได้อยู่แล้วสิบปียี่สิบปีเราเปลี่ยนได้อยู่แล้วแต่องุ่นเนี่ยสามารถที่จะปลูกเสานี้ไปกระถึงเสานี้
ครับ ครับ อืม ครับ
ก็ประมาณสักสามเมตรไหมคะ
อ่าสามเมตร
สามเมตรหรือสองเมตรห้าสิบ
ครับผม
ใช่ค่ะ
เสาควรเป็นเสายังไงพี่ มีคนก็ถามมา
เสาปูนอัดแรงหรือสมมติว่าคนที่ว่าเริ่มต้นใหม่ๆต้องการเสาเสาธรรมดาก็ได้ค่ะเสาไม้ไผ่ก็ได้เขาเรียกเสาเขาเรียกว่าอะไรถ้าสมมติว่าบ้านบ้านนอกเขาเรียกเสากันลอนเสาอะไรที่ว่ามัน
ครับ อืม ครับ อืม อ๋อ คือเสาแบบเสาแบบไหนก็ได้เอา
นั่นก็ทำ ไม้ใช่ก็ได้แต่สมมุติเราจะทำโรงเรือนให้ดูมาตรฐานเลยเราก็จะใช้เสาปูนอัดแรงเนาะต้นนี้ใช้
อืม ครับ อืม
เอ่อเขาเรียกว่าเสาสองเมตรห้าสิบนะ
ครับ
แล้วก็ฝังไปเลยห้าสิบเซนนะคะแล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะคะแล้วก็ใช้แป๊บพาดแป๊บเราจะใช้ขนาดหกเมตรเนาะแป๊บนิ้วเขาเรียกแป๊บนิ้วแป๊บแป๊บน้ำประปาเนาะ
อืม ครับ อืม ครับ
ใช่มันคือหกเมตรเนี่ยมันจะพอดีของมันเลยสามสามเสาใช้สามเสาสามต้นเนาะ
ครับ
เวลาปลูกองุ่นเราจะปลูกแอบเสาก็ได้ค่ะเราปลูกตรงข้างเสาเนี่ยเพื่อตรงนี้มันได้โล่งเนาะ
อืม ครับผม
จ้ะ
แล้ว แล้ว เอ่อ องุ่นน่ะเขาก็จะมีเขาเรียกว่าพันธุ์หนักใช่ไหมพี่ พันธุ์เบาใช่ไหม แต่นี่เรา
ใช่
เรา เราปลูกพันธุ์หนักพันธุ์เบาในรวมกันได้ไหม
อันนี้เราปลูกรวมกันไปแล้วเนาะแต่ว่าถามว่ามีปัญหาไหมเรื่องพันหนักพันเบาอันนี้เนาะแบบว่าเราจะควบคุมความหวาน
อ่ะ ครับ
เราเราเอาพันพันหนักมารวมกับพันหนักได้อย่าง
อ่า
เช่นสายพันธุ์นี้เราก็มารวมกับพันธุ์นี้แล้วเราเอาปลูกกับ
อืม
เอส สี่สิบแปด ก็ได้รวมกันได้ใช่แล้วก็นิ้วมือแม่มดปลูกกันได้
ปลูกได้ใช่ไหมครับ อ่า มันเลื้อยไปก็คือ เอ่อ มันจะเขาเรียกพันกันไปเรื่อยก็ไม่ ไม่เป็นไรใช่ไหมพี่
ไม่มีปัญหาค่ะเราอาจจะได้สายพันธุ์ใหม่ด้วยเนาะ
อืม อืม พอ พอมันออกลูกมาเขาจะห้อยแบบระโยงตรงเตงอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่
ใช่แล้วแล้วก็ถ่ายรูปสวยด้วยนะ
ครับ
จ้ะ
แล้วมีคนเขาบอกว่าเอ่อ
อืม
มีเพื่อนเขาถามว่า ยานี่ใช้เยอะไหม ยาเขาเรียกว่า
ถามว่า
เอ่อในเรื่องของการป้องกันเรื่องแมลงนู่นนั่นนั่นพี่มีวิธีป้องกันยังไงครับ
อืม อ่าทีนี้ ทีนี้เราจะมีต้องต่อไปเราต้องมีถ่ายคลิปตอนช่วงที่เราจะต้องรักษายาเนาะไอ้รักษาองุ่นเนาะ
ครับ ครับ
เอาละพี่จะเป็นอย่างนี้ทำไมบอกว่าเป็นขั้นตอนที่เป็น step เนาะ
อืม
พี่จะไม่ให้โรคเข้าก่อนแล้วพี่จะไปฉีดยานั่นคือเกิดความเสียหายแล้วเนาะ
อืม ครับ
พี่จะคิดเลยว่าตอนนี้องุ่นเรากำลังเป็นดอกเป็นตีกลวยเป็นดอกเราต้องใช้ยาอะไรคือใช้ตาม
อ่า
step เลย
อ่า
ใช่แล้วเราจะใช้ยาแพงสลับกับยาถูก
อืม
เหมือนที่เขาบอกว่าใช้ยารถเบนซ์รถ บี เอ็ม เนาะ
ครับ ครับ
ใช่เราจะใช้ยาแพงสองครั้งแล้วก็จะไปใช้ยาถูกสองครั้ง
อืม
ในอัตราที่ว่าสมมติว่าองุ่นกำลังบานดอกเนี่ยเราต้องใช้ยาแพงแล้วเพราะว่ายาแพงจะไม่รัดดอกแล้วก็ไม่บีบดอกให้ร่วงให้เสียหายเนาะเราจะใช้ยาเป็น
ครับ อืม อืมครับ
step เลย
อืม
เออบางคนบอกหุ้ยต้องไปเคาะดูก่อนนะมันเป็นโรคอะไรเป็นโรคอะไรหนอนเข้าแล้วค่อยไปฉีกไม่ใช่นะเราจะใช้เป็น
อ่า ครับ
step ไปเลยแล้วจะลดการความเสียหาย
อืม ครับผม
เนาะ
ในเรื่องของ
จ้ะ
เอ่อ สารเคมีตกค้างเนี่ย
เราต้องหยุดเราต้องหยุดอยู่แล้วเพราะว่าเราตอนช่วงที่เล็กอะเราต้องใช้อยู่แล้วเนาะแล้วพอดีองุ่นถ้าสมมติว่าลูกเกิดความมันเนี่ยเกิดมีแบบว่าลูกมันมันแล้วเนี่ยโรคจะไม่ค่อยเข้าแล้ว
ครับ อืม ครับ
ในพื้นที่ตรงเนี้ยเราทำง่ายมากเลยเพราะเรามาเจาะเจาะแล้วทำทีแรกเลยทำก่อนเขาใช่ไหมทำก่อนเขา
อืม ครับ อ่าครับอืม
มันจะไม่ค่อยมีโรค
อ๋อ
พี่ไปปลูกอยู่ที่เวียงจันทร์เวียงจันทร์ก็ไม่ค่อยมีโรคทำง่ายมากเลยตาม step เลยคือนี่นะทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ถามว่าเขาทำได้ไหมทำได้ยิ่งกว่าเราอีกทำดียิ่งกว่าเราอีกจ้ะ
ครับ อ่า อืม ครับผม เอ่อ องุ่นที่ปลูกแล้วได้กินผล
อืม
ปลูกที่ไหนก็ได้กิน
ใช่
พี่แนะนำสายพันธุ์หน่อย
<laughs> สายพันธุ์ง่ายๆเลยเนาะสายพันธุ์ง่ายๆเลยที่ปลูกที่ไหนได้อย่างเช่นสมมติเดี๋ยวก่อนนะจะบอกให้ฟังว่าถ้าเป็นไร้เม็ดแบลโอปอถ้าไปปลูกที่บ้านแพ้วสมุทรสาครเนื้อจะเป็นเลนไม่อร่อยเหมือนปลูกปลูกในพื้นที่ภูเขา
อืม เฮ้ย มันเกี่ยวกับดินด้วยเหรอพี่
ใช่ค่ะมันเกี่ยวกับดินแล้วอย่างไว้มะละกาแต่ไว้มะละกาเนี่ยปลูกได้ทุกที่นะมองสภาพแล้วนะมองว่าลองสภาพแล้วปลูกได้ทุกที่ไว้มะละกานะ
อ่า ครับ อืม
แล้วก็เป็นพันธุ์นี้ Double Black หรือบางคนบอกอุ้ยนี่มันคือป๊อกดำแต่ว่าเราผสมแล้วเราเอาว่าอร่อยแล้วเราว่ามันอร่อยกว่าป๊อกดำธรรมดาแล้ว
ครับ
เออเราเรียกว่า Double Black นี่ก็ปลูกได้ทุกที่อร่อย้
โอ
จ้ะ
เดี๋ยวไปดูสายพันธุ์ที่ว่าลูกใหญ่ไร้เมล็ดเขาเรียกอะไรนะพี่
อ๋อ เอส สี่สิบแปดจ้า
เอสสี่สิบแปด เดี๋ยวพามาเดินทางนี้เนาะ
อืมออลี่อะไรนะออลี่เหรอออลี่ดันล่าที่
อุ้ย Early Adora
<laughs> โอ้
<laughs> ใช่ไหม
มามามาจ้าจ้าจ้า
อุ้ยแต่ลูกใหญ่มากเลยนะพี่
โอ้จ้าเคค่ะข้ามมาเลย
โอ้ เออ
เราจะตัดไหมเนี่ย
เฮ้ยพวงนี้ไม่โลกว่าแล้วมั้งพี่นี่
อาจจะได้
โอ้โหแบบลูกใหญ่มากๆเลยนะพี่เนาะ
แล้วมันมัน ใช่
เอส สี่สิบแปด
เอออันนี้เขาต้องเข้าใจนะว่าเป็นองุ่นที่เราปลูกได้เจ็ดเดือนแล้วเราตัดแต่งกิ่งเนาะมันก็จะได้แบกแบกน้ำหนักได้เป็นเป็นแบบว่าอาจจะไม่เต็มที่อะนะ
อืม อืม ครับ
ถ้าสมมุติว่าพันพันเนี้ยอยากให้แนะนำให้ลูกค้าน่ะปลูกให้ได้ปีหนึ่งเลย
ค่อยตัดแต่งกิ่ง
ใช่ค่อยตัดแต่งกิ่งเพราะว่ากิ่งเมนอ่ะมัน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 ยังต้องการความแบบเจริญเติบโต
อืม
อีกเห็นไหมสังเกตว่ากิ่งมันยังน้อยอยู่เนาะ
ครับ ครับอีกมาดูกิ่งนี้นะ
อืม
อันนี้ออกมาอย่างนี้แล้ว
นี่เห็นไหม
เออเนี่ยครับ
แต่พันธุ์นี้นะไม่
ออก ออกมาปุ๊บตัวนี้มีตัวนี้ก็มีลูกตรงนี้ก็มีลูกโอ้โหแสดงว่าต้นหนึ่งนี่
อืม แบกน้ำหนักได้เยอะเลย
เออแบบต้นหนึ่งนี่ก็คือแบบว่าได้เก็บกินแจกจ่ายได้
แม่ดูกิ่งเออดู
ได้ได้ไปทั่วแล้วพี่เนาะ
กิ่งเมนน่ะต้นคอมันน่ะดูดิ
อืม
ดูดิต้นมันไม่ได้ใหญ่มากเลยนะคะแต่ว่ามันจะออกแทบทุกกิ่งเลยเนาะ
เดี๋ยวให้ช่างกล้องมาดูตรงนี้นะครับดูดูตรงนี้นะครับอันนี้ต้นเจ็ดเดือนใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ก็คือตอนนี้คือเอาจริงๆคือหนึ่งปีแต่ไปตัดแต่งกิ่งช่วงอายุเจ็ดเดือนเนาะ
แต่งกิ่งเจ็ดเดือน
ดูที่ ดูที่ก็ออกมานะครับ
อันนี้ยังไม่ถึงปีคือตอนนี้ยังไม่ถึงปีนะ
อืม อันนี้หนึ่งช่อเนาะอันนี้หนึ่งช่ออันนี้หนึ่งนี่หนึ่งช่อนะครับนี่
โอ้มันออกไปราวๆอ่ะ
ก็ ก็คือกิ่งเขาทั้งหมดเลยครับนี่ก็คือกิ่งต้นนี้ทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
รวมรวมกันก็คือ
มันเกินสิบกิโลอยู่แล้วจ้ะ
นี่ครับต้นเดียวนะครับนี่ครับโหแบบนี้ครับน่าสนใจมากๆนะครับ
ใหญ่มากใหญ่มากค่ะ
เอส สี่สิบแปด ใช่ไหมท่านพี่ตัวนี้
เอส สี่สิบแปดจ้ะ
โอ้โหดู
มาลงปงเป้งเลยค่ะสมมติว่าความสมบูรณ์ของช่อนะไหนสมบูรณ์ฝากก็จะเข้าสีแล้วเนาะกิ่งเกิ่งก็จะเข้าสีแล้ว
อืม อืม ครับผม อืมเออเดี๋ยวมีคนถามอีกว่าเอ่อปลูกใส่กระถางเนี่ยปลูกได้ไหมพี่
ได้ค่ะ
ปลูกได้เนาะ
ได้ค่ะ
ปลูกยังไงให้ได้กินในกระถาง
ปลูกยังไงให้ได้กินในกระถาง
ครับ
ก็ดูแลมันดูแลง่ายด้วยนะ
อืม
เหมือนเราล็อกเขา
ครับยกไปไหนไปไหนก็ได้
ใช่
อืม
เหมือนเราล็อกเขาแล้วทำให้องุ่นเหมือนองุ่นแคะอ่ะ
ครับผม
อืม
โอเคครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับเอ่อ
องุ่นที่เราปลูกในกระถางไว้
องุ่นที่ปลูกในกระถางครับว่า
อ่าคนไหนเขาว่าปลูกทำไมปลูกได้ห้าเดือนเจ็ดเดือนทำไมออกลูกนี่เราปลูกปุ๊บออกลูกเลยก็มีค่ะ
เออ ครับ เออแล้วก็บางคนก็ถามว่ามีสารเคมีตกค้างเดี๋ยวชิมให้ดูพี่
อ๋อชิมให้ดูเนาะ
คาต้นเลยใช่ไหม
เออชิมเลยชิมเลยชิมเลย
อ่า เดี๋ยวให้เจ้าของก็ชิมก่อนเดี๋ยว <laughs> ให้เจ้าของชิมเนาะเออ
ชิมเลยที่ ที่ที่ที่บ้านนี่กินทุกวันค่ะกินทุกวันค่ะ
เออก็คือ ก็คือกินได้เลย
อันนี้จะสีเข้มๆเนี่ยกินได้เลยเนี่ย
เออก็คือก็คือ
อืม
บางคนก็ว่าใส่สารเคมีเยอะนะครับแต่ก็คือกินให้กินเลยนะครับ
อร่อยอร่อย จ้ะ
อือหือ
ยังอมเปรี้ยวอยู่
อืม
เนื้อกำลังเริ่มจะแน่น
อืม ครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปดูที่
จ้ะ
การปลูกในกระถาง
เดี๋ยวไปดูวิธีการปลูกในกระถางนะคะได้กินเลยได้กินลูกเร็วเลย
อ่า ท้ายนี้ ช่องคาช่องทางการติดต่ออีกรอบนึง
ช่องทางติดต่อเนาะ
เผื่อมีใครสนใจอยากจะเข้ามา
ค่ะปุ้ยค่ะไร่องุ่นเจริญทรัพย์วังน้ำเขียวนะคะสาขาสองเนาะเบอร์โทรศัพท์ค่ะศูนย์ แปด ห้า หก สาม เก้า สี่ เก้า สาม สี่จ้า
ครับผม
ติดต่อโดยตรงได้เลยนะคะเปิดไร่เปิดสวนให้พี่น้องมาเที่ยวชมได้ทุกเมื่อทุกวันเลยค่ะโทรมาได้นะคะ
ชอบช่อไหนตัดแล้วไปชั่งกิโล
ใช่ค่ะ
รถแรกแจกแถมค่อยไปคุยกับพ่อค้าอีกทีนึงนะ
อ่า
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่กุ้ยมากครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเราไปที่นู่นกันเนาะ
เฮ้ยได้ป่ะ ได้ป่ะ